หรือจะติดเป็นต้นผ้าป่านะสนับสนุนพระเณรเรียนบาลี
ทุกคน เริ่มแล้วค่ะขั้นที่หนึ่งของเรานะคะ
ก็ยินดีนะโยมนะ
<laughs> ขั้นที่หนึ่งมาแล้ว นับหนึ่งไปด้วยกันค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นผูกผ้าแดงเหมือนกันนะคะ แต่เราจะไปผูกข้างบนสุดเลยนะคะ ทุกคน เราจะไปผูกบนยอดเลยนะ เริ่มแล้วนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะไปะ
นะเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะโยมนะใส่ผ้าแดง
เราจะไปถึงขั้นไหนนะคะ ทุกคนการันตียังไม่ได้เนาะเพราะว่าคุณหนูอ่ะ
นะผ้าแดงหนึ่งผืน
ขาไม่ค่อยดีเหมือนปีนั้นนะทุกคนเอาเป็นว่า
ราคายี่สิบบาท ที่อยากมีส่วนร่วมในการหล่อพระได้อนุญาตได้เป็นพระ
จะพยายามทำให้ได้นะคะทุกคน ห้าร้อยขั้นแล้วนะวะสั้น แต่ห้าร้อยก็หอบแห้งๆนู่น เด็กๆไปนู่นละระหว่างทาง แวะพักได้เรื่อยๆค่ะ เหนื่อยก็พักนะทุกคน หนทางอยู่นู่น นู่น ไกลไหม ถึงแล้วค่ะพันห้าร้อยขั้น พันห้าร้อยขั้นเองไปต่อวะสั้น ไปต่อแบบหอบแห้งๆค่ะ มืดแล้ว สู้ๆสองพันขั้นแล้ววะจัน ไม่หลายไม่หลาย สองพันขั้นแล้วสู้ๆสู้ๆรอทีมงานอีกสองคนยังไม่มาค่ะทุกคน ปาดเหงื่อแล้วค่ะ ตอนนี้มืดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เลยสองพันขั้นมานิดๆแล้วเพื่อนๆดูร้านด้านบนก็จะเป็นจุดพักแต่ละที่จะมีให้เราพักเป็นช่วงๆนะคะทุกคนมีของขายทุกอย่างเนาะ เวลาเดินไปเหนื่อยก็พักได้นะคะ
จุดพักตรงนี้อยู่ระหว่าง สองพันแปดร้อย กว่าขั้นนะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเนาะ มุมนี้ถ่ายลงจากจุดร้านค้าที่เรานั่งพักหายเหนื่อยนะคะ ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศฝากกันไปนะคะ มองจากด้านบนสวยงามมากเลยค่ะ
สองคนกำลังเดินมานะส่วนอีกสองคนขึ้นไปข้างบนสุดแล้วค่ะ มาแล้วค่ะสองคนนี้ นั่งรอตั้งนานกว่าจะมาถึง ตอนนี้ สามพันขั้นค่ะ สามพันขั้น ขึ้นไป ลุย
มองลงไปดิ
เอออย่ามองลงล่างลูก
สวย
อุ้ยสวย
สวยจังเลย
อ่ะไป
สวยชิบเป๋ง
น้องเสื้อส้มนี่เก่งมากเลย น้องส้มมาจากพิจิตรนะคะ น้องเก่งมาก ดูเอา เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้สามพันขึ้นแล้วนะอ้าวส้มที่สองไปแล้วค่ะ ส้มที่สองไม่ยอมแพ้นะคะ พอเลยสามพันขั้นมาก็ยิ่งชันค่ะซุ้มหน้าสามพันห้าค่ะ สู้ๆสู้ๆทุกคนใกล้แล้วค่ะ ประตูอยู่ข้างหน้าค่ะทุกคนใกล้ถึงแล้วคุณหนูสู้ๆค่ะ
ขึ้นมาพิชิตบนยอดเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ มุมนี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการรับชมนะคะ